ดีใจได้ต้อนรับ ดีใจที่ได้รับใช้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีพี่น้องสหกรณ์อิสลามสกอฟ้าสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่จาตุรนต์หลงขาวนะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ได้เห็นสหกรณ์อิสลามสกอฟ้ามีส่วนร่วมในการร่วมกันช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโรคภัยระบาดโควิดนะครับ ณ ตอนนี้หลายคนก็ทราบกันแล้วว่ามีโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดกระบี่เราได้รับเชื้อโรคระบาดโควิดนะครับ หลายท่านมาก และตอนนี้ทางสหกรณ์นะครับ แล้วก็มูลนิธิของสหกรณ์อิสลามสกอฟ้าร่วมกับกับสมาชิก แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆ ร่วมเงินกัน เพื่อบริจาคช่วยเหลือ แบ่งปันน้ำใจคนละเล็กละน้อยช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบนะครับ ในส่วนนี้คือผมในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกระบี่ก็ได้ร่วมด้วยเจ้าหน้าที่ในสำนักงานร่วมกับข้าราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยเฉพาะผมได้ประสานกับข้าราชการของสำนักงานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่บรรจุรุ่นเดียวกันคือ ซี บี ดี สี่ นะครับแล้วก็นักบริหารระดับกลางกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็กระทรวงเกษตรสหกรณ์ร่วมกันบริจาคคนละเล็กละน้อย ซึ่งผมก็ได้รวบรวมเงินมาเป็นส่วนหนึ่งในการซื้อของที่จำเป็น ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ร่วมบริจาคครั้งนี้ด้วยครับ หวังว่าการช่วยเหลือครั้งนี้จะทำให้ทุกคนรู้สึกมีกำลังใจในการต่อสู้โรคภัย ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนหายป่วยเร็วๆนะครับ สวัสดีครับ
หนึ่งแรงที่ผลักดันมีค่าเกินคำอธิบาย
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความรักประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราได้ทำภารกิจที่สำคัญนะครับเป็นภารกิจที่ท่านนบีนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้มีความหมายว่า บ่าวคนหนึ่งจะได้รับความช่วยเหลือตราบใดที่เขาได้ช่วยเหลือพี่น้องของเขานะครับวันนี้ในนามของสหกรณ์อิสลามสกอฟะห์มูลนิธิสกอฟะห์ พนักงานบุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับก็ได้ระดมทุนเพื่อที่จะมาช่วยเหลือ พี่น้องที่กำลังกักตัวนะครับในโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดกระบี่ นะครับเพื่อที่จะ ให้การช่วยเหลือในเรื่องของอาหารการกินนะครับอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของ ทางการแพทย์นะครับในบางส่วนแมสเรื่องของหน้ากากและก็เรื่องของสเปรย์แอลกอฮอล์ ครับแล้วก็มีขนมน้ำนะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือในบางส่วนนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในยามคับขันเช่นนี้ในวิกฤตแบบนี้ที่เราต้องช่วยเหลือพี่น้องกันนะครับก็ หวังว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะ ตอบแทนกับคุณงามความดีตรงนี้กับทุกๆคนที่มีส่วนร่วมแล้วก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับที่ได้รับข่าวเกี่ยวกับการลำบากของพี่น้องนะครับก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับที่จะช่วยเหลือ พี่น้องของเราที่ตกทุกข์ลำบากนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์